นี่ครับข้างบนนี่ก็มีข้างล่างนี่ก็มีแทบทุกหัว นี่ครับเพื่อนๆมีตลอดครับวนมารอบนี้ก็ได้เนี่ย นี่ครับ นี่คือพันธุ์ มันสำปะหลังพันธุ์แขกดำ อายุประมาณสามเดือนกว่าๆสามเดือนสิบวัน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูแปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งที่บ้านซับโศก ตำบลห้วยขนลามอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี วันนี้ก็น้าโต้งก็จะชิวๆแล้วเพราะว่าที่ไร่ก็ไม่มีอะไรมากก็จะขับรถดูไร่ดูอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับผมว่าแปลงมันของน้าโต้งเป็นยังไงบ้างแล้วก็ แต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์แต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวน้าโต้งพาไปดูกันครับผมไปไปกันเลยครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดู แปลงมันสำปะหลังที่บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัด ลพบุรี นะครับ <coughs> นี่ครับเพื่อนๆมัน แขกดำอายุได้ประมาณสามเดือนสิบห้าวันละ ครับ สูงสวยงามครับเพื่อนๆ โตอ่ะอืม ได้ดังใจ ดูนะครับเพื่อนๆให้ดูมุมสูงครับเพื่อนๆสวยไหมครับ นี่ครับ ด้านล่าง ก็สะอาดใช้ได้ ครับ นี่ก็เริ่มลงหัวแล้ว อายุสามเดือนกว่าของแขกดำเขาก็จะเริ่มลงหัวเริ่มเนี้ยทิ้งใบเหลืองๆนี่คือลงหัวแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ อ่าตัวด้านซ้ายนี่คือสามสายพันธุ์ อายุได้ประมาณสัก สองเดือนเพราะเราปลูกเมื่อยี่สิบสาม อ่ายี่สิบมีนา ครับ ครับเพื่อนๆอืม เดี๋ยวจะโกยหัวให้ดูสักหน่อยที่ว่าไอตัว แขกดำ อายุสักสามเดือนเนี่ยหัวเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับเพื่อนๆเห็นมาก็อยากดูหัว เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึงดีกว่า นะครับก็ก็เริ่มลงหัวเริ่มอะไรกันแล้ว เดี๋ยวอาโต้งจะถ่ายให้ดู เอาประมาณต้นนี้ก็แล้วกัน อ่ะต้นนี้ ดูดินดินแตกดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูหัวกัน เพราะว่า อันนี้ก็น้าโต้งเคยขุดให้ดูตอนสัก อายุที่สองเดือนกว่าครั้งหนึ่งละ เดี๋ยวนี่รอบนี้ขุดให้ดูใหม่ว่าหัวเป็นยังไง ก็นี่ครับเพื่อนๆที่ว่าน้าโต้งโกยให้ดูเพื่อนๆดูนี่ครับก็เมื่อกี้น้าโต้งก็ ไม่ได้ถ่ายตอนโกยเท่าไหร่นะก็โกยให้เสร็จก่อนค่อยถ่ายให้ครับเพื่อนๆหัวดกมากๆครับ นี่ครับเพื่อนๆดูรูปเอาหน่อยครับนี่คือพันธุ์แขกดำอายุประมาณสักสามเดือนกับสิบวันได้ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆหัวนี้รอบเลยนะครับเยอะมากนะ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับรอบๆดูเลยเพื่อนๆดูเลยรอบๆโคนเลย ครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับเพื่อนๆมีตลอดนะครับทั้งล่างทั้งบน นี่ครับข้างบนนี่ก็มีข้างล่างนี่ก็มีแทบทุกหัว นี่ครับเพื่อนๆมีตลอดครับวนมารอบนี้ก็ได้เนี่ย นี่ครับ นี่คือพันธุ์ มันสำปะหลังพันธุ์แขกดำ อายุประมาณสามเดือนกว่าๆสามเดือนสิบวัน ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบด้วยปุ๋ยเพียนบูม ไปสามครั้งแล้วก็แล้วก็นี่คือนะน้าโต้งก็ใส่ปุ๋ยทางดินให้เรียบร้อยแล้วสำหรับแปลงนี้ ก็เพิ่งใส่ไปครั้งแรกสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกกับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับ แล้วก็อีกห้าพออายุห้าเดือนนะต้องอย่าใส่อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับหัวแบบนี้เพื่อนๆทุกต้น นะครับอันนี้นะโต้งยังไม่ได้โกยทุกต้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่ต้นหนึ่ง ติดติดกันเลยปึ๊บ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 นี่ก็นะโต้งก็โกยให้เรียบร้อยแล้วโอเคนี่ครับ ดูครับเพื่อนๆนี่ก็เหมือนกัน หัวนี่ก็รอบต้นนะครับเพื่อนๆอายุสามเดือนกว่าๆดูครับเพื่อนๆดูเลยหัว สามเดือนนี่ก็สิบกว่าวันหัวแบบเยอะมากๆอะครับนี่คือนี่คือผลของการฉีดปุ๋ยเพียนบูม ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ สวยงามไหมครับเพื่อนนี่สองต้นติดกันเลยนะครับ สองต้นติดกันเลย นี่ครับเพื่อนๆสองต้นติดกันเลยเดี๋ยวจะหาว่าน้าโต้งนี่ ดูภาพเนี่ยต้นสองต้นนี่ครับ ซึ่งแต่ละต้นแต่ละต้นก็จะพอๆกันทั้งหมดครับด้วยด้วยที่เราปลูกระบบน้ำหยดเนี่ยมันก็จะงามเสมอๆกันพอๆกัน นี่ครับจากนี้เราไปก็เราก็อัดปุ๋ย อัดทางดินเพื่อเร่ง หัวให้โตเร่งหัวให้ใหญ่ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งนี่ครับเพื่อนๆหัว โอ้โห สวยงามจริงๆเพื่อนๆครับ ดูครับ อืม และและอย่างเงี้ยที่น้าโต้งบอกว่าจะได้สิบสิบถึงสิบสองตันต่อไร่ ก็พอจะได้ไหมครับเพื่อนๆครับ นี่แหละครับ สวยงามโอเคครับผม กบเลยกบเลยสองต้น เห็นไหมครับข้างล่างก็สวยสะอาดดีครับเริ่มลงหัวกันแล้ว ครับเริ่มลงหัวล่องลงนี่กันแล้วก็ดูก็ตามสภาพร่องข้างล่างครับ ก็จะเห็นอย่างเงี้ยก็จะแทบจะทุกต้นนะครับเพื่อนๆ ครับสูงก็จะ ท่วมหัวน้าโต้งแล้วเนี่ย นี่แค่สามเดือนกว่าๆนะครับเพื่อนๆนี่คือ อ่าจุดดีของ ไอ้นี่คือผลของการ ให้ปลูกด้วยระบบน้ำหยดแล้วก็เป็นการเตรียมดินที่ดีแล้วก็ ฉีดพ่นทางใบเพื่อเร่งการเจริญการเจริญเติบโต พออายุจะเราฉีดได้สามครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องฉีดละ ก็จะให้ปุ๋ยทางดินเอาก็จะไปชิวๆครับเพื่อนๆ ครับ เดินมาละ ก็สำหรับ คลิป พามาดูแปลงพันธุ์แขกดำอายุสามเดือนสิบห้าวันเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปน้าโต้งจะมาถ่ายตอนนี้สักสี่ สี่เดือนครึ่งสี่เดือนกว่าอะไรเงี้ยจะมาถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วแล้วก็ เจริญเติบโตยังไงแล้วหัวเขาใหญ่เพิ่มไหมเพิ่มไหมแต่ละแต่ละช่วงของเดือนเดือนเขาเนี่ยหัวเขาใหญ่แค่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ